สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มากินเป็ดนำกันเด้อจ้า สาวแสงซื้อเป็ดมาเนาะ สิเฮ็ดเลือดแปงเป็ด เฮ็ดปิ้งเป็ดกินเนาะ มากินนำกันแซ่บๆเด้อ มาฮับชมวิธีทำนำกันเนาะ ว่ามันสิแซ่บส่ำใด มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดก็ตัวใหญ่ๆพี่น้อง มาเด้อ เฮ็ดผู้เดียวมื้อนี้ค่ะ มีคนเฝ้าฮ้าน ให้แม่เพิ่นเฝ้าฮ้านให้เนาะ สาวแสงก็ <laughs> เลยจัดการผู้เดียวเลยมื้อนี้ มันอยากได้ยินเสียงหมูหน่อยหนึ่งเนาะ ทางหลังบ้านมันมีหมู หมูแม่สาวแสงเลี้ยง มาเลยจ้ะ คิดยากพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเฮิงเลย ตั้งแต่สาวโอ๊ตมาสุดนั้นพุ้น จนสาวโอ๊ตมาอีกจึงได้กิน มื้อนั้นกินอยู่เฮือนเพิ่น มื้อนี้มากินเฮือนสาวแสงเนาะ ตอนนี้กำลังสิแล้วเลยเด้อพี่น้อง ฮุกเกลือเนาะ ให้มันสะอาด เป็ดมันอยากมีขนบั่วหน่อยหนึ่ง อันนี้คือเลือดเป็ด เลือดเป็ดผู้เด้อ สิเอามาแปงเนาะ ตัวเอาเท่าใดนี่ฮะ น้องชายเพิ่นเอาเลือดเนาะ 35 เด้อพี่น้อง เด้ สาวอ้นน้อยเนาะ กับสาวนุกมาฮอดแล้ว
สบายดีพี่น้อง
มันก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะ เฮือนใกล้ๆ <laughs> ข้ามหลังเดียว
คนละฟากหัว
ขี่หัวไปหาอะไรก็ได้พี่น้อง
มา
มาฮอดแล้ว
พอดีมาเฮ็ดนำกันเลยเนาะ ยังบ่ทันได้แล้วได้ น้องชายกำลังแปงเลือด
น้องชายผู้ทิศบ่นี่
ผู้ทิศ อันนี้เป็ด ลืม ลืม ลืม
ลืมปิ้ง
ลืมปิ้ง
ลืมปิ้ง เอือบแล้วแล้วแม่นบ่
เอือบแล้วแล้ว
เอือบมันใส่หยังแน่เลย
เอือบใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ แล้วกะขะนอ แป้งนัว น้ำมันหอย ซอสหอยหั้นแหละ น้ำปลา ถ่านกะกำลังแดงพอดีเนาะ
เดี๋ยวจะทำการปิ้งเลยเด้อพี่น้อง
เอากระซ้ำใส่นุก มันจั่งบ่ฮ้อนแฮงปานใด
มันมันเด้อเนาะ เป็ดเนาะ
เป็ดมัน พอดีสาวอ้นปิ้ง ชุดนั้นก็เพิ่นปิ้งให้กิน ชุดนี้เพิ่นยังปิ้งให้กินอีกอยู่ <laughs> ตอนเพิ่นมาชุดนั้นเนาะ
ปิ้งกินพี่น้อง มันโดนกินกันเทื่อนึง
เพิ่นว่าเพิ่นปิ้งแซ่บว่ะ พอดีเลย
บ่แม่นติคนเอื้อพี้ บ่เกี่ยวกับคนปิ้งนะ มันเกี่ยวกับคนเอื้อพี้
ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงตินี่
ยัง พอดีกินข้าวแลงเลย
กินข้าวแลงพี่น้อง
เดี๋ยวมากิน มื้อนี้มาฝากท้องนำช่องสาวแสงมหาชัยพี่น้อง
เรื่องอันโจ๊ะ
อ่ะ กำลังเทเลือดลงเนาะ
จนกามละ
กามนะ
กามเลยเป็นวุ้น
เทลงเลย
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝีมือบ่าวฮัดเด้อพี่น้อง บ่าวฮัดน้องสาวแสง กามนะ บ่ใส่กะย่าฮัด พอดีนี่มันกาม
คนเอาเป็นหยังวะ
มันกามเลย อย่ามัน
มันสาบ่ หรือว่ามันเป็นแนวใด
มันกามเลย
กาม อย่ามัน
เอาน้ำใส่
เอาน้ำใส่มันก็กามเลย
ใส่หมากเผ็ดผงเนาะพี่น้อง ให้มันเผ็ดๆหน่อยหนึ่งมันจึงแซ่บ โต๊ะก็อยากเปื้อนๆหน่อยหนึ่งเด้อ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆ
เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิทำความสะอาด เพราะว่าเฮาบ่แล้ว เฮาไปเมี้ยนมันก็บ่แล้วคือเก่าเลย
ใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้อง ข้าวคั่วก็คั่วมา คั่วใหม่ๆ หอมๆ บ่แม่นได้ใหม่หม้อได๋ คั่วใหม่
ๆ มันหอมไหม ข้าวคั่วใหม่ๆ
มันหอม คั่วใส่ตะไคร้เนาะ ตำถั่วดินเนาะ เม็ดถั่วดิน
เฮาก็สิตำถั่วดินใส่พี่น้อง บ่แม่นถึงขั้นหัวหมุ่นแบบคลุกคลิกนะพี่น้อง
ที่ขาวๆเนี่ยข้าวคั่วเด้อ บ่แม่นครกเปื้อน
<laughs> ข้าวคั่วตำใส่เลยพี่น้องเอ้ย ให้มันมีความหอมข้าวคั่วเข้านำ
ได้แล้วจังนุก แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย บุดเดียวนึงดอก บ่ได้โดน สาวนุกเป็นคนเอาหมากถั่วดินใส่เนาะ
โรยหมากถั่วดินใส่ให้มันหอมพี่น้อง
สาวนุกก็แปงเลือดแปงก็แซ่บ เพิ่นแปงฮะ
แม่นบ่
บ่แม่นบ่าวฮัดบ่
แม่นบ่าวฮัดติ เป็นผู้
ยิ้มใส่กล้องหน่อยนุก งาน ເລືອດແປງເປັດແລ້ວລະເດີຈ້າ ຍັງຖ້າປີ້ງເດີ. ແຊບບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຂ້ອຍວ່າແຊບແລ້ວໄດ໋ນີ້ໄດ໋. ສຸເຈົ້າກໍແຊບຢູ່ບໍ່? ຈັກໜ້ອຍໄປເບິ່ງຄລິບກິນເດີຈ້າ. ສາວນຸກກໍປາດໝາກແຕງເດີພີ່ນ້ອງ.
ໂຈ້ກໍລ້າງຖ້ວຍພີ່ນ້ອງ.
ກິນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທັງລ້າງຖ້ວຍ ທັງປາດໝາກແຕງ ທັງ ໂອ້ຍ ມີຄົວຫຼາຍນະ ພໍ່ຄົວຫຼາຍມື້ນີ້ຮະ.
ຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ກິນໄວໆ.
ແຊບໆ.
ເບິ່ງນ້ອງຊາຍກໍຈົບໆ ພີ່ນ້ອງ ລ້າງຖ້ວຍ. ບ່າວໂຈ້ ນ້ອງສາວແສງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອັນນີ້ໂສດເດີພີ່ນ້ອງ.
ບ່າວໂສດ.
ໂສດ ນ້ອງຊາຍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຄອບຄົວ.
ສາວແສງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຄອບຄົວ.
ສາວແສງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຄອບຄົວ.
ທາງເຮືອນເພິ່ນຍັງບໍ່ມີໃຜເອົາຜົວເອົາເມຍເດີພີ່ນ້ອງ.
ເອົາແຕ່ຜູ້ຢູ່ໄທ ເອື້ອຍກົກໝູ່.
ເອົາແລ້ວ.
ເອົາແລ້ວ ບັດວິດໂຄວິດພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈຶ່ງຊິພາກັນມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍັງແຕ່ສາວແສງເລີຍໂສດ ໜາວໆ ໄປຊິຫາຄູ່.
ປີ້ງເປັດເຮົາກໍເລີ່ມເຫຼືອງເລີ່ມຫຍັງແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຕື່ມຖ່ານເນາະ.
ຕື່ມຖ່ານ.
ຖ່ານກໍເຜົາເອງ.
ເປັນຕາແຊບພີ່ນ້ອງມື້ນີ້.
ຖ່ານກໍເຜົາເອງເດີຈ້າ ບໍ່ໄດ້ຊື້.
ມາຖ່ານກໍເຜົາເອງອີກ. ເກັ່ງອີ່ຫຼີ ສະບາຍໃຈມາກເລີຍ. ພໍ່ຄົວແມ່ຄົວຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ສະລຸສະລາ.
ກິນນຳກັນເດີ.
ບ່າວໂພນມາຫຍັງ? ມາຫາຂ້ອຍບໍ່? ນີ້ບ່າວໂພນພີ່ນ້ອງ ລູກປ້າແຫວນ ຈະມາຫາຜາງມາຫຼິ້ນບໍ່?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າຄືເຮັດຕິດເດີ.
ນີ້ແລ້ວ.
ໂອ້ ຊິໄດ້ມາໄພແລ້ວມື້ເລືອດໄດ້ນີ້.
ສະໜຸກຢອກບ່າວໂພນພີ່ນ້ອງ.
ຍັງບໍ່
ມີວ່າຊິຂາຍງົວຂາຍຄວາຍໃຫ້ຢູ່.
ຕໍ່ໃຫ້ໂຈແນ່.
ຜູ້ສາວແຮ່ງຫຼາຍ ໄປໃຈກະແຄບເປຍ.
ເປຍ ໂອ້ ຄົນຫຼໍ່ເນາະ.
ມັນຫຼໍ່ແລ້ວ ບັກໂຈເຮົາ.
ບ່າວໂພນເຫຍ ບ່າວໂພນເຫຍ.
ຖ້າ FC ໝົດທຸກຄົນຢາກໃຫ້ສາວແສງຣີວິວບ້ານຫຼືເຮືອນໃຫ້ເບິ່ງກະເມັ້ນມາໃຕ້ຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ້າເມັ້ນມາຫຼາຍຄົນຈຶ່ງຊິຣີວິວໃຫ້ <laughs> FC ເບິ່ງ. ລ້າງຖ້ວຍອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຫາເຮັດຜົວນີ້ຍາກເດ້ ຜູ້ຊາຍລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງນີ້ ອີ່ຫຼີ. ດີແລ້ວໄດ້ນ້ອງຜູ້ຊາຍລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ສາວແສງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ນີ້ກໍນ້ອງສາວແສງອີກຜູ້ໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ອ້າຍຂອງຜູ້ລ້າງຖ້ວຍນັ້ນ.
ອ້າຍບ່າວໂຈ້.
ອ້າຍບ່າວໂຈ້ ນີ້ບ່າວຮັດພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍໂສດ ຍັງບໍ່ໄດ້ມີຄອບຄົວ. ສຽງໝູກໍຮ້ອງນ້ອງສະໜັ່ນຫວັ່ນໄຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ເພິ່ນລ້ຽງໝູ.
ມີໝູນຳ. ຕາຍຢູ່ນະ.
ຊ່ອຍກັນທຳມາຫາກິນມື້ນີ້ລະວ່າເນາະ. <laughs> ຢາກເຂົ້າບໍ່ຮັດ? ເອີ ຢາກເຂົ້າແລ້ວ.
ມັນຊິບໍ່ເປັນນ້ຳເລີຍ.
ນ້ອງຊາຍກັບພີ່ນ້ອງ.
ເນາະ. ເພິ່ນຊິໄປກິນໃສ່ຕູ້ເຢັນ ມັນບໍ່ເປັນຕາກິນ.
ເລີ່ມແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຫຼືອເອົາໃຫ້ແລ້ວນີ້.
ເອົາຂົ້ວຫຸ້ຍໃສ່ຫຼາຍ.
ເອົາ ຄລິບນີ້ກໍມາຮອດນີ້ແລ້ວເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ກໍອັນ ສາວແສງຂໍຝາກຊ່ອງແດ່ເດີ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີ ແສງມະຫາໄຊເດີ ກັບສາວນຸກເນາະ.
ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວແພນສາວນຸກນຳເດີ ບ່າວແພນພາເພີນ ສາວແສງມະຫາໄຊເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍລາໄປກ່ອນຈ້າ ສະບາຍດີ บ๊ายບາຍ.